ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์สุรศักดิ์เชิดฉายนะครับ ชื่อเล่นครูเอ็มนะครับ มาอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้นะครับ เป็นคลิป Power สองจุดหนึ่ง นะครับ Diy นะครับ ก็ที่เห็นนี่คือเป็นงาน Diy ครับ เพิ่งทำเสร็จ ด้านในอัดแน่นไปด้วยวงจรนะครับ ก็มาดูกันเลยครับผม ด้านหน้านะครับ ก็มีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ on กับ off นะครับ ก็คือตัวนั้นทางขวามือนะครับ ไม่สามารถชี้ได้นะครับ ถือกล้องอยู่นะครับ ส่วนด้านซ้ายมือครับก็มี volume นะครับ ตัว V ตัว T นะครับคือ tweeter ก็คือเสียงกลางแหลมนะครับ แล้วก็ตัว B คือเบสนะครับซับวูเฟอร์ตัวนี้เป็นระบบ สองจุดหนึ่ง นะครับ แยกซับวูเฟอร์อิสระนะครับ ก็มาดูด้านด้านข้างกันนะครับ หน้าตาด้านข้าง ด้านข้างก็มี Input นะครับ จากโทรศัพท์นะครับ อ่า เป็นซ้ายขวานะครับ แล้วก็มาดูด้านหลังกัน ด้านหลังผมก็มีสายไฟสองร้อยยี่สิบนะครับ อ่า เจ้าตัวนี้ครับ สองจุดตัวนี้คือใช้ไฟบ้านนะครับ ใช้ไฟรถยนต์ไม่ได้นะครับ ก็มาดูด้านล่าง ตัว T นะครับ ก็คือ tweeter ก็คือกลางแหลมนะครับ เป็นระบบสเตอริโอซ้ายขวานะครับ ส่วนตัว B เห็นไหมตัว B เป็นเบสนะครับ เบสนี่คือเป็น mono นะครับ ผมใช้แถบยาวด้วยกันนะครับ ก็คือต่อยังไงก็ได้ครับ แดงมันขนานกันดำขนานกันนี่ผมต่อห่างๆไว้ หลบไว้นะครับ อ่ะ มาดูเรื่องตู้ลำโพงกันบ้าง ตู้ลำโพงที่ test ก็คือวันนี้ test เจ้าซับวูเฟอร์ดอกแปดนะครับ ดูนะครับซับวูเฟอร์ดอกแปดกับเสียงกลาง โอ้โห เสียงกลางเยอะกว่าซับวูเฟอร์อีกนะครับ มาดูกันนะครับ เสียงเบส เบสมีด้านหลังแถบเดียว อ่า ส่วนเสียงกลางดูครับพ่วงกันแหลกลานเลยนะครับ ก็ที่มา test วันนี้ทำไมถามว่าเสียงกลางเยอะกว่าดอกเบส ก็เรื่องของเรื่องคือลูกค้านะครับ จัดตามงบครับผม ให้จัดตามงบเป็น power สองจุดหนึ่ง แยกซับเบสอิสระ แต่เขาบอกว่าอาจารย์ครับ ผมขอเอาแค่ power กับ subwoofer ดอกแปดพอครับ งบมีเท่านี้ครับผมเขาว่าอย่างนี้ ผมก็เลยต้อง test power กับ subwoofer ดอกแปดแต่เสียงกลางไม่มี ผมก็เลยเอาเสียงกลางของผมมาทำเป็นสเตอริโอซ้ายขวาซะเลยนะครับ ก็อย่ารอช้าครับ ก็ test กับ Two Move นะครับ Two Move อ่า test กับเจ้า Two Move ตัวนี้ อ่ะ ดูภาพรวมๆนะครับ เดี๋ยวก็มาฟังเสียงกันเลย ก็เดี๋ยวคลิปจะยืดยาวแล้วทางท่านผู้ชมก็จะเบื่อเอานะครับ ก็ขอฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆทาง Facebook แล้วก็เพื่อนๆ YouTube แล้วก็เพื่อนๆทาง ไลน์ นะครับ วันนี้เสียงดีนะครับ เพื่องหายไข้ก็เลยต้องเอาให้ดีก่อนนะครับ สนุกเฮฮาปาร์ตี้นะครับ ร่าเริงผมขยับกระต้องก่อน โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลยเนาะ ผมลืมอธิบายตรงส่วนไหนเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ก็อธิบายครบแล้วด้านหน้า ด้านหลัง ด้านข้างเนาะ หมดแล้วเนาะ สเตอริโอ โมโน อ่ะ เบสกลางแหลม อ่ะ ผมงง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 ฮะ เอามาเริ่มเลยครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิด power โอ้ เครื่องบินเข้า เครื่องบินเข้า แหม โทรศัพท์สัญญาณมันกวนครับผม อ่ะ มาเริ่มเสียงกลางก่อน เดี๋ยวผมจะให้เด็กนักเรียนของผมนะครับลูกศิษย์ผมนะครับฟังเสียงนะครับผมอยู่ตรงหน้านี้ไอ้นักเรียนเช็คดิดังสองตู้เปล่า นี่นี่แนบหูแนบหูแนบหูเป็นไงครับ เด็กเรียนผมเช็คง่ายๆ ดังไหมครับสองตู้ดังเท่ากันไหมโอเคยกมือยกมือโอเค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 อ่าเนี่ยครับ ลูกศิษย์ผมเองครับผมวันนี้มาประกอบคอมพิวเตอร์แล้วก็ต่อเครื่องขยายเสียงนะครับ อ่ะ ลองก่อน อันนี้ คือถ้าเร่ง volume อย่างเดียวนะครับมันจะมีแค่เสียงกลาง ดูครับตุ๊บๆนี่คือไม่ต้องถามอะไรนะครับคือเสียงกลางมันมีเบสออกด้วย แล้วผมก็จะเร่งเสียงแหลมนะครับ อ๋อลูกค้าเขาชอบแนวเบสนะครับเสียงกลางจะไม่ดังมากนะครับเดี๋ยวผมจะเบาเสียงกลางไว้ แล้วผมก็จะเร่งเบสขึ้นนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะพาทัวร์หน้าตู้หน้าตู้อ่า ครับเดี๋ยวผมจะลองเบสนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะลองใส่กลางแหลมนะครับเล่นกลางแหลมหน่อย อ่า ครับ ถ้าในคลิปวิดีโอเสียงกลางมันจะมากเกินไปก็ขอประทานอภัยนะครับ พอดีมันไม่มีแล้ว เสียงกลางแหลมเล็กๆนะครับ ก็ต้องเอา ลูกใหญ่ๆมาเทสกันนะครับ ถ้าได้ยินเสียงกระพือเช่นใดนะครับ ก็ ต้องรู้เลยครับว่า ดอกแปดนิ้วนะครับ ขอบอ่อนนะครับ มันจะกระพือมากเลย ผมไม่สามารถเร่งเบสเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ พอดีดอกแปดมันกระพือมากเลย กระพือเหลือเกินเลยไม่รู้ น่าจะเป็นที่ดอกหรือจะเป็นที่ power ลงเบสนุ่มเกินไปหรือเปล่านะครับ แต่ที่ฟังแนวเสียงสำหรับหูผมก็คือ ก็เบสจะเป็นแนวนุ่มนวลมากกว่านะครับ แน่นลึกนุ่มนวลนะครับ จะไม่ได้แนวแข็งกระด้างเลยนะครับ ครับ อุณหภูมิเครื่องก็จะถามว่าอุ่นๆนะครับ ถ้าเกิดอัดยาวๆอาจจะร้อนนะครับ พอดี อุปกรณ์ภายในมันหนาแน่นครับผม มันหาที่ใส่พัดลมไม่ได้เลย ต้องขออภัยทางด้านลูกค้าด้วยนะครับ มันใส่ไม่ได้จริงๆครับผม อุปกรณ์หนาแน่นมาก แต่ถามว่าคือผมลองอัดยาวๆแล้ว มันก็อุ่นนะครับ ไม่ร้อนเท่าไหร่ อ่ะ โอเคครับผม จบเพลงแล้วกันนะครับ ก็คือเดี๋ยว ผมจะทำการอัพคลิปวิดีโอให้ทางลูกค้าด้วยนะครับ ก็คือทางรีวิวก็คือจบเพียงเท่านี้เนาะนะครับ ท่านใดสนใจก็ด้านล่างนะครับ มี อ่าที่ที่ติดต่อว่างานดีกว่า นะครับ ที่ต่อแล้วก็จะชมคลิปเพิ่มเติมนะครับ ก็เข้าไปชมได้ในนะครับลิงก์ด้านล่างนะครับ หรือในสตูดิโอของผมนะครับ ได้เลยนะครับ ขอฝากคลิปนี้แล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยสำหรับลูกค้าที่มาใหม่นะครับ ก็ผมอาจารย์สุรศักดิ์นะครับ ชื่อเล่นครูเอ็มนะครับ ก็ขอจบพลิก ไม่จบพลิกเนี่ยไม่ใช่ จบคลิปนะครับ จบคลิปกันเพียงเท่านี้นะครับ พอดีเมื่อกี้ <laughs> แมลงวีมันกวนนะครับ ก็เลยกลายเป็นพริก <laughs> โอเคครับผม ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ